เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบนาฬิกาแปดนาที ภารดรพรรคภูมิใจไทยเผยสสรควรมาจากการเลือกตั้งและครอบคลุมทุกกลุ่มวิชาชีพรวม สองร้อย คน สิบนาฬิกายี่สิบนาทีปริญหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยพรรคประชาธิปัตย์ลุยชุมพรผนึกกำลังสราวุธสสชุมพรลุยงานสร้างสรรค์เพื่อคนรุ่นใหม่ที่สนใจเป็นผู้ประกอบการ สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีกรมอนามัยห่วงประชาชนกลุ่มเกษตรกรที่ทำไร่ทำสวนที่ต้องขุดดินหรือสัมผัสดินในช่วงหน้าฝนอาจสัมผัสดินโคลนพุน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคทำให้เสี่ยงโรคไข้ดินล่าสุด สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีปภ.เร่งช่วยน้ำป่าหลากห้าจังหวัดภาคเหนือน่านแพร่เชียงใหม่ลำปางพะเยาเสียชีวิตแล้วหนึ่งรายเดือดร้อนนับพันขณะประสานสี่สิบจังหวัดเตรียมรับมือ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup